กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวณัฐสุดา อินสอน จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา ขอนำเสนองานวิจัยในหัวข้อ ฤทธิ์ยับยั้งการเจริญของแบคทีเรียกลุ่มสแตฟฟิโลคอคคัสของสารสกัดจากแกแล ที่มาและความสำคัญของงานวิจัยนี้คือ ปัจจุบันโรคติดเชื้อและการดื้อยาปฏิชีวนะของแบคทีเรียกลุ่มสแตฟฟิโลคอคคัส นับว่าเป็นปัญหาสำคัญทางสาธารณสุข และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทย เนื่องจากแบคทีเรียมีการกลายพันธุ์ทำให้ดื้อต่อยาปฏิชีวนะหลายชนิด สำหรับแบคทีเรียในกลุ่มสแตฟฟิโลคอคคัสที่มีความสำคัญทางการแพทย์ได้แก่ สแตฟฟิโลคอคคัสออเรียส สแตฟฟิโลคอคคัสอีพิเดอร์มิดิส ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดการติดเชื้อบริเวณผิวหนัง ทำให้เกิดฝี หนอง แผลพุพอง และการติดเชื้อในกระแสเลือด ประเทศไทยนับว่าเป็นประเทศที่มีพืชพันธุ์ธรรมชาติมากมายหลายชนิด เหมาะที่จะศึกษาหาแนวทางในการสกัดสารต่างๆจากธรรมชาตินำมาใช้ประโยชน์ จึงมีนักเคมีที่ศึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ค้นหาสารผลิตภัณฑ์จากพืชสมุนไพรที่มีผลทางชีวภาพ เช่น การศึกษาฤทธิ์ของสารสกัดจากสมุนไพรต่อการเจริญของจุลชีพ เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานในการพัฒนาเป็นยารักษาโรคต่างๆ ดิฉันจึงได้เลือกพืชสมุนไพรพื้นเมืองคือแกแล ซึ่งเป็นพืชสมุนไพรวงศ์โมลาซีอี ส่วนของแก่น มีสรรพคุณในการใช้รักษาแผล ลดอาการปวดบวมบริเวณจุดแมลงกัดต่อย ช่วยลดอาการผื่นคัน แต่อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีรายงานเกี่ยวกับฤทธิ์ยับยั้งการเจริญของแบคทีเรียกลุ่มดังกล่าว ดิฉันจึงเลือกศึกษาฤทธิ์ยับยั้งการเจริญของสแตฟฟิโลคอคคัสออเรียส สายพันธุ์ที่ไวต่อยาปฏิชีวนะ และสายพันธุ์ที่ดื้อต่อยาปฏิชีวนะ และสแตฟฟิโลคอคคัสอีพิเดอร์มิดิส ของสารสกัดจากแกแลด้วยวิธีดิสดิฟฟิวชัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบฤทธิ์ยับยั้งการเจริญของแบคทีเรียกลุ่มสแตฟฟิโลคอคคัสของสารสกัดจากแกแล และเปรียบเทียบฤทธิ์ยับยั้งการเจริญของแบคทีเรียของสารสกัดจากแกแลกับยาปฏิชีวนะที่ใช้ในปัจจุบันเช่น เซฟอกซิติน ออกซาซิลลิน เป็นต้น เพื่อใช้เป็นข้อมูลทางด้านจุลชีววิทยา และเป็นแนวทางในการนำส่วนสกัดนี้มาพัฒนาต่อไป สำหรับขั้นตอนการวิจัยประกอบด้วย หนึ่ง การเตรียมเชื้อแบคทีเรียที่ใช้ทดสอบ สอง การเตรียมสารสกัดจากพืชสมุนไพร โดยนำส่วนแก่นของแกแลจาก ห้า ภาคของประเทศไทยได้แก่ ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ภาคใต้จังหวัดสงขลา ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรี ภาคกลางจังหวัดนนทบุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี ที่ตากแห้งมาทำให้เป็นผง ชั่งน้ำหนักพร้อมทั้งบันทึกผล จากนั้นนำแก่นของแกแลที่เป็นผงละเอียด สกัดด้วยวิธีต้มในน้ำ และสกัดด้วยวิธีซอกเลต โดยใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอทานอลเป็นตัวทำละลาย สาม การทดสอบฤทธิ์ยับยั้งการเจริญของแบคทีเรียจากสารสกัดเบื้องต้นด้วยวิธี Disc Diffusion สี่ การทดสอบหาค่าความเข้มข้นต่ำที่สุดที่สามารถยับยั้งการเจริญของเชื้อแบคทีเรียหรือ เอ็ม ไอ ซี ด้วยวิธี Agar Dilution ห้า การทดสอบหาค่าความเข้มข้นที่ต่ำที่สุดที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือ เอ็ม บี ซี ผลการวิจัยพบว่า จากวิธีการสกัดทั้งสองวิธี พบว่าการสกัดด้วยตัวทำละลาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอทานอล ด้วยวิธี Soxhlet Extraction ได้ค่าปริมาณสารสกัดหรือเปอร์เซ็นต์ยิลด์ที่สูงกว่าการสกัดด้วยตัวทำละลายน้ำด้วยวิธีการต้ม แสดงดังตารางที่หนึ่ง ผลการทดสอบฤทธิ์ยับยั้งการเจริญของเชื้อแบคทีเรียจากสารสกัดแกแลในภาคต่างๆ ด้วยวิธี Disc Diffusion พบว่าส่วนสกัดน้ำจากแก่นแกแลที่สกัดด้วยวิธีการต้มในน้ำกลั่นที่ความเข้มข้น สอง มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร ออกฤทธิ์ยับยั้งแบคทีเรียทั้งสามสายพันธุ์อยู่ในช่วง สิบถึงสิบห้า มิลลิเมตร แสดงดังตารางที่สอง สำหรับส่วนสกัดเอทานอลจากแก่นแกแลที่สกัดด้วยวิธีซอกเลตที่ให้ความเข้มข้น สอง มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร ออกฤทธิ์ยับยั้งแบคทีเรียทั้งสามสายพันธุ์อยู่ในช่วง สิบสองถึงสิบแปด มิลลิเมตร แสดงดังตารางที่สาม สรุปผลงานวิจัย การศึกษาฤทธิ์ยับยั้งการเจริญของแบคทีเรียของสารสกัดจากแกแลในการยับยั้งการเจริญของสแตฟฟิโลคอคคัสออเรียส เอ ที ซี ซี สองห้าเก้าสองสาม สแตฟฟิโลคอคคัสออเรียส เอ ที ซี ซี สี่สามสามศูนย์ศูนย์ หรือ เอ็ม อาร์ เอส เอ และสแตฟฟิโลคอคคัสอีพิเดอร์มิดิส ด้วยวิธี Disc Diffusion พบว่าการสกัดน้ำและเอทานอลจากแก่นแกแลจากภาคต่างๆของไทย แสดงฤทธิ์ยับยั้งการเจริญของแบคทีเรียดังกล่าวได้ โดยสารสกัดด้วยเอทานอลมีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญของแบคทีเรียดีกว่าสารสกัดด้วยน้ำ ซึ่งประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญของแบคทีเรียของสารสกัดทั้งสองวิธียังต่ำกว่าประสิทธิภาพของยาปฏิชีวนะเซฟอกซิติน สำหรับการทดสอบเพื่อหาความค่าความเข้มข้นที่ต่ำที่สุดของสารสกัดเอทานอลและน้ำจากแก่นแกแลในการยับยั้งการเจริญของแบคทีเรีย หรือ เอ็ม ไอ ซี เปรียบเทียบกับยาปฏิชีวนะออกซาซิลิน ด้วยวิธี Agar Dilution พบว่าสารสกัดเอทานอลของแก่นแกแลจากภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคกลาง มีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญของสแตฟฟิโลคอคคัสออเรียส เอ็ม อาร์ เอส เอ และสแตฟฟิโลคอคคัสอีพิเดอร์มิดิส โดยมีค่า เอ็ม ไอ ซี เท่ากับ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร และสารสกัดน้ำของแก่นแกแลจากภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง มีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญของสแตฟฟิโลคอคคัสออเรียส เอ็ม อาร์ เอส เอ และสแตฟฟิโลคอคคัสอีพิเดอร์มิดิส โดยมีค่า เอ็ม ไอ ซี เท่ากับ หนึ่ง มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร สำหรับภาคตะวันออกมีค่า เอ็ม ไอ ซี เท่ากับ สอง มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร และเมื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารสกัดเอทานอลและน้ำจากแก่นแกแล กับยาปฏิชีวนะออกซาซิลลินพบว่า ยาปฏิชีวนะออกซาซิลลินมีประสิทธิภาพดีกว่าสารสกัดน้ำและเอทานอลจากแก่นแกแล ในการยับยั้งการเจริญของ Staphylococcus aureus และ Staphylococcus epidermidis โดยมีค่า เอ็ม ไอ ซี เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า คูณ สิบลบกำลังสาม มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร สำหรับ Staphylococcus aureus สายพันธุ์ที่ดื้อต่อยาปฏิชีวนะเมทิซิลลิน หรือ เอ็ม อาร์ เอส เอ นั้น มีค่า เอ็ม ไอ ซี มากกว่า สี่ คูณ สิบกำลังสาม มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร จึงควรทำการแยกหาสารสำคัญที่เป็นสารออกฤทธิ์ในแกแลต่อไป ขอบคุณค่ะ